ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ช่างใหญ่ก็กำลังจุดเทียนนะคะ เราขึ้นไปนั่งใกล้ๆ
อ่ะครับตั้งใจไว้พระหลักสิบนะครับเนาะอ่ะกราบ กราบ กราบ สาธุสาธุอาคีติคังสุขะโทรังภูเชมาติเนทัตวาทิติกภาโคติโยติโรโพ พุทธาโพสาธัมมาโพสาสังฆาโพสาเตสาวันทาตินังรัตนังปูชังกโรมา อ่ะพบกันนะครับเด้อ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมะยังพันเต วิสุวิสุรัคณาทายาติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรัคณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรัคณาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สิเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สิเรนะนิพุติงยันติตัสมาสิรังวิโสทะเย
สาธุพันเต ถวายข้าวพระพุทธเถอะ ลุง คุณพ่อคุณแม่ถวายข้าวพระพุทธก่อนขึ้นนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่ะว่าตามผมเด้ออิมัง
อิมัง
สูปะพยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สารีนัง
สารีนัง
โภชะนัง
โภชะนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
ข้าวสาลี
ข้าวสาลี
พร้อมกับแกง
พร้อมกับแกง
และน้ำ
และน้ำ
อันประเสริฐนี้
อันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุสาธุสาธุ
อืม
มาเด้อมาเด้อ ใครถวายทานถวายทานวันนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ อ่ะว่าตามผมเด้อ ทานังเมปริสุทธัง
ทานังเมปริสุทธัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรังสุทัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปฏิโยโหตุ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวรานิ
สัปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกษุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปริวราน
สัปริวรานิ
ิ ปฏิคันหาตุ
ตติคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อาหารและบิณฑบาต
อาหารและบิณฑบาต
พร้อมด้วยปัจจัย
พร้อมด้วยปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
กับ้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์ และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยแก่ญาติทั้งหลาย
แก่กายญาติทั้งหลาย
อิทังเมธานัง
อีทางเมธานัง
มาตาปิตุนัง
นาตาปิตุนัง
ญาตินังโหตุ
ยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุญาตโย
สุ สุขิตาโหตุยาติโน
อันว่าทานทั้งหลาย
อันว่าฐานทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำแล้วในวันนี้
ได้ทำแล้วในวันนี้
ข้าพเจ้าข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญส่วนกุศล
ไปหาดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ผู้ที่รับไปแล้วก็ดี
มาดา ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ยังมีชีวิตอยู่ก็ด
ถ้าท่านตกทุกข์
ี ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุขแล้ว
ให้ท่านถึงสุขแล้ว
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้พบนักปราชญ์
ขอให้พบนักปราชญ์
พบศาสนา
พบศาสนา
มีทรัพย์โภคา
มีทรัพย์โภคา
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
เป็นสัมมาทิฏฐิ
เป็นสัมมาทิฏฐิ
ทุกทุกชาติ
ทุกๆชาติ
ตราบเท่า
ตราบเท่า
สิ้นอาสาวะไขนุ่นเท
ที่สาวะไขนู้นเทินสาธุสาธุสาธุ
ิน สาธุ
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 ก็เป็นการถวายนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดี